พิธีตัดสายผัวเมีย วันเผาให้ขึ้นรถกลับไปรอที่บ้าน
ห้ามหันกลับมามองโลง
ผมเป็นคนภาคเหนือจังหวัดแพร่ เป็นบ้านเกิดผม เรื่องนี้เป็นความรักความผูกพันกับเมียเก่าของผมที่เสียชีวิตไปนานแล้ว เมียเก่าผมชื่อติ๋ว ส่วนตัวผมชื่อนบ เราแต่งงานกันมาได้หกปีกว่าๆ ไม่มีลูกด้วยกัน แต่เราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งเข้าปีที่เจ็ด ติ๋วเริ่มป่วยไม่สบาย ด้วยอาการไอและถุยน้ำลายอยู่บ่อย ไม่อยากอาหาร ไม่ค่อยดื่มน้ำ ผมจึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาล พอตรวจแล้ว คุณหมอได้แจ้งว่าติ๋วเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองบกพร่อง โรคเดียวกันกับนักร้องราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ นั่นแหละครับ ติ๋วกินข้าวแล้วดื่มน้ำได้น้อยมากๆ จนร่างกายผอม กลายเป็นคนไข้ติดเตียง ผมรักษาเธอทุกทางแล้ว แต่อาการของเธอก็ไม่มีทีท่าที่จะดีขึ้นเลย จนกระทั่งเธอเข้าขั้นโคม่า สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเธอได้ ก่อนติ๋วจะเสียชีวิต เธอบอกกับแม่ยายผมว่า เธออยากกลับมารับผมไปอยู่กับเธอด้วย เพราะตอนอยู่ด้วยกันเรารักกันมาก เมื่อเธอเสียชีวิตลง ผมก็จัดงานศพให้เธออย่างดีที่สุด ในทุกคืนที่พระสวด ก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย แต่เรื่องมาเกิดหลังจากวันฌาปนกิจของเมียผมครับ ช่วงนั้นเป็นฤดูหนาว วันนั้นพ่อผมเขาเป็นห่วงผม พ่อกลัวว่าติ๋วจะมาเอาผมไปอยู่ด้วย เลยให้ทำพิธีตัดสายผัวเมีย พิธีนี้จะทำหน้ารถบรรทุกศพไปป่าช้าในวันเผา เป็นพิธีกรรมทางภาคเหนือนะครับ พิธีนี้ผมต้องตัดสายผัวเมียกับคนตาย และผูกด้ายสีแดงผูกไว้ที่คอตัวเอง และห้ามไม่ให้ผัวไปเผาศพเมียตัวเองด้วย พอทำพิธีเสร็จ ผมต้องเดินไปข้างหน้า ห้ามเหลียวหลังกลับมาดูโลงศพอีกเป็นอันขาด ด้วยจะมีญาติเอารถมารอข้างหน้าแล้วผมต้องขึ้นรถกลับบ้านเลย พอผมกลับถึงบ้าน โดยที่ไม่ได้อยู่ร่วมพิธีเผาศพติ๋ว ผมเสียใจมาก ก็เลยไปซื้อเหล้ามาดื่มกับเพื่อนอีก สี่ห้า คน เพื่อนก็ปลอบใจให้ผมคลายความเศร้าเสียใจ ผมนั่งกินเหล้าไปสักพัก ฝนก็ตกลงมา ตอนนั้นเวลาน่าจะสักสี่ทุ่มกว่าแล้วครับ ฝนตกลงมาจนอากาศเริ่มหนาว จู่ๆ ก็มีเสียงหมาหอนขึ้น ดังมาจากตรงปากซอยทางเข้าบ้านผม ทุกคนต่างแปลกใจและมองหน้ากันไปมา แล้วถามกันไปว่าคืนนี้ทำไมหมาถึงหอนกันวะ พวกหมามันหอนกันอยู่สักพักใหญ่ๆ เสียงดังไล่จากปากซอยเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงประตูบ้านของผม ผมเลยพูดกับเพื่อนว่า ติ๋วคงมาหาผมแน่ๆ เพราะผมไม่ได้ไปเผาศพเธอ ทุกคนต่างมองหน้ากัน ทำหน้าเลิกลัก แล้วเสียงหมามันก็เงียบไป จากประตูบ้านผม พวกเราเลยเลิกวงเหล้าต่างแยกย้ายกันกลับบ้านตัวเอง พอเพื่อนกลับหมด ผมก็เข้าไปอาบน้ำ เข้านอน และหลับไปเพราะความเมา มาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนดึก น่าจะประมาณตีสองตีสาม เพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองผมอยู่ ผมจึงไปเปิดไฟตรงหัวเตียง ผมเห็นร่างของติ๋มครับ ยืนอยู่ตรงประตู กำลังจ้องผมอยู่ ด้วยความกลัว ผมจึงตะโกนเรียกพ่อแม่ที่นอนอยู่บนชั้นสอง จนพ่อกับแม่ลงมาหา ท่านก็ถามว่าเป็นอะไร ผมก็บอกว่า ติ๋มมาหาครับ พ่อผมก็พูดขึ้นมาเลยว่า นี่ขนาดตัดกรรมกันแล้ว ยังตามมาหาอีก สงสัยจะมาพามึงไปอยู่ด้วยจริงๆ แล้วคืนนั้นพ่อก็ให้ผมไปนอนรวมกันในห้องกับพ่อครับ รุ่งเช้าพ่อก็พาผมไปหาพระที่วัด พระท่านก็รดน้ำมนต์และให้สายสิญจน์มาพันรอบบริเวณบ้าน พอตกดึกคืนถัดมา ก็มีเสียงคนเดินรอบบ้าน หมาก็เห่าหอนเรื่อยๆทั้งคืน ฟังจากฝีเท้าแล้ว พ่อกับแม่จำได้ดีว่านั่นเป็นเสียงฝีเท้าของติ๋มแน่นอน พ่อแม่และผม ต่างใจหวั่นๆ แต่ไม่ถึงกับกลัว เพราะเข้าใจว่าติ๋มคงมาหาผม ด้วยความผูกพันที่เรามีต่อกัน พระท่านยังบอกอีกว่า วิญญาณคนตาย จะวนเวียนอยู่บริเวณบ้านอีกเจ็ดวัน เขาถึงจะหายไป ทุกๆคืนจะมีเสียงฝีเท้า เดินรอบบ้านทั้งคืน ติ๋มคงเข้ามาไม่ได้ จนกระทั่งเข้าวันที่เจ็ด เสียงเดินนั้นก็หายไป เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมากับตัวเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสาม ปีแล้ว ที่เธอจากไป แต่ผมก็ยังรัก ยังคิดถึงเธอเสมอครับ